พี่
จ้ะ
ขอให้เนื้อดีเนาะ
แม่นเป็นคนแบบนั้นแพงก็บ่ว่า2,000ก็เคยซื้อแต่ว่าขอให้เนื้อมันดีเพราะว่าเราก็เป็นคนมักกินอยู่แล้ว
อืม อ๋อครับผม เคยเจอไม่ดีไหมพี่
ก็บ่เคยจ้ะซื้อนำผู้ใดมันก็หาให้ดีๆซี้ล่ะ
อ๋อครับ สวยอยู่ครับ
ไว้
ตอนนั้นไปดูทุเรียนที่ไหนอ่ะ ที่ตลาด ตลาดอะไรนะกยศตลาดอะไรนะที่กรุงเทพอ่ะ36,900จำราคาจนถึงบัดนี้เลย
ต่อ ต่อโล ต่อโลใช่ไหมพี่อตกครับ
ไม่รู้มันใส่เป็นถาดเอออตกเป็นถาดใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนี่ยเขาใส่
อตก มันก็
ทุเรียนอะไรว่ากินแล้วเหาะได้แน่
ไม่มีหรอกพี่
ๆไม่กล้ากินอ่ะ
เออ อยู่ที่คนพูด
เออเขาติดป้ายเลยเราไปเห็นกับตาเลย
นะ เหาะเลยแล้วใช่ไหมพี่หรือยังไง
โอ้แล้วมันสวยมากโพมันแบบอย่างกับทอง
เหรอ
หมายถึงว่าลูกเนื้อมันสวยอะไรอย่างนั้นไง
อ๋อ
เออแต่ไม่รู้ลูกมันแค่ไหนนะแต่เขาถ่ายเขาแกะออกมาแล้วอยู่ในถาดเลยงั้นน่ะ รวมทั้งถาดอ่ะ30,000กว่า 36,900
ป๊าด
อื มแสดงว่าเขาคัดทุเรียนแก่แล้วก็เอาไปขายแพง
ปาดเลยอ่ะเออต้องพูดคำเนี้ย คนรวยอย่างเดียวเรา
ครับ
ฟังนะเราก็รวยแต่น้อย
เรา เรากินข้างข้างถนนโอเคครับ
ไปละ
ข้างถนนข้างตลาดงี้ดีกว่า
มีมาอีกกี่วันอ่ะ มีมาอีกกี่วัน
อีกกี่วันมา
เออเดี๋ยวลงเพจบอกครับพี่
ไม่เป็นไรขับรถผ่าน
ครับผม เออโอเคครับ
คันบ่ขับรถผ่านนี่ก็บ่ได้กินเดะนี่ ปกติมันบ่ค่อยมีแหมอยู่ข้างนอก
ทุเรียนเริ่มไว้แล้วพี่ตอนนี้หายาก
ก็นั่นแหละล่ะ
ไม่ค่อยมีใครมาขายแล้ว
อืมหาซื้อก็บ่ค่อยมีแหม
มือมัน หยิบกระดาษไม่ออก เออเนื้อไก่ฉีกแล้วนะ สวยเลย ค่อยๆแกะครับกลัวโดนเนื้อ <laughs> ค่อยๆเรียน เก็บไฟกระโดนแล้วนะเนี่ย สวยเลย